นายขวัญชัยวงศ์นิติกร ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เปิดการประชุมสัมมนาให้ความรู้งานคุ้มครองผู้บริโภค และแนวทางปฏิบัติงาน แก่เจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานการคุ้มครองผู้บริโภคเข้ารับการอบรมในครั้งนี้จำนวน 60 คน การจัดอบรมเพื่อมีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้บริโภคที่ได้รับความเดือดร้อน จากการใช้สินค้าหรือบริการจากผู้ประกอบการ และแก้ไขปัญหาให้แล้วเสร็จ รวมทั้งมอบหมายให้ศูนย์อำนวยความเป็นธรรมของทุกอำเภอทำหน้าที่รับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้บริโภค และเจรจาไกล่เกลี่ยให้ได้ข้อยุติ เพื่อให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองสิทธิที่พึงมีตามกฎหมาย รวมทั้งเพื่อให้ผู้ประกอบการมีคุณธรรม จริยธรรม และมีความรับผิดชอบต่อสังคม สำนักข่าว PNN News รายงาน